นิทาน สามดี อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผีสวนมะพร้าว ในตอนสายที่บ้านผู้ใหญ่ต้นก็มีชาวบ้านคนหนึ่งมาขอให้ผู้ใหญ่กับผู้ช่วยไปดูที่สวนมะพร้าวเนื่องจากในตอนกลางคืนมักจะมีเสียงอะไรแปลกๆเกิดขึ้นซึ่งก็เป็นเวลาหลายคืนแล้ว ผู้ใหญ่กับผู้ช่วยช่วยไปดูสวนให้พี่หน่อยนะกลางคืนพี่แทบไม่ได้นอนเลยไม่รู้มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังรบกวนตลอด มันดังแบบไหนครับพี่ขุน อธิบายไม่ถูกหรอกบางทีก็เหมือนคนวิ่งบางทีก็เหมือนมีสัตว์เดินบางคืนก็มีเสียงหัวเราะด้วยนะมันดังอยู่อย่างนี้มาหลายคืนแล้ว ทำไมพี่ขุนไม่ออกมาดูล่ะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไร พี่กลัวว่ามันจะเป็นพวกหัวขโมยน่ะสิก็เลยไม่กล้าออกมาดู ก็จริงอย่างที่พี่ว่านะถ้าเป็นพวกขโมยอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ ใช่แล้วผู้ช่วย แล้วพี่ขุนจะให้ผมสองคนไปดูตอนไหนครับ ไปตอนมืดนั่นแหละไปตอนนี้มันไม่มีเสียงอะไรหรอก อ๋อครับพี่เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปดูให้นะ ขอบคุณมากเดี๋ยวไปที่สวนพี่จะให้ค่าเสียเวลานะครับพี่ ข้าว่าชวนลุงสมไปด้วยจะดีกว่านะก็ดีนะพ่อตาข้าแกมีปืนน่าจะปลอดภัยกว่า มันไม่ใช่แค่นั้นน่ะสิข้ากลัวว่าที่สวนมะพร้าวมันจะมีอย่างอื่นด้วย อะไรอย่างอื่น อย่างอื่นที่ไม่ใช่คนไง ถ้าไม่ใช่คนก็ผีน่ะสิ นั่นแหละลุงสมไปด้วยน่าจะอุ่นใจกว่า โอเคงั้นข้าจะไปชวนแกไปด้วยแล้วกัน โอเคเพื่อนเจอกันตอนมืดนะ ตามนั้นพูดจบต้นก็เดินไปบ้านลุงสม เมื่อมาถึงต้นก็เล่าเรื่องที่ขุนมาบอกให้ไปดูสวนมะพร้าวให้ลุงสมฟังเรื่องก็เป็นแบบนี้แหละพ่อพ่อไปด้วยกันนะครับ
มีค่าเสียเวลานอนไหมล่ะ
แกบอกจะให้อยู่นะพ่อ
ถ้างั้นก็ตกลง จะไปตอนไหนล่ะ
กินข้าวเย็นเสร็จก็ไปเลยครับ
โอเค
เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม พี่ไปดูสวนมะพร้าวให้พี่ขุนก่อนนะ
ไปดูทำไมจ๊ะ
ไม่รู้ที่สวนแกมีอะไรครับแกบอกว่าตอนกลางคืนมันจะมีเสียงอะไรแปลกๆแกก็เลยอยากให้ไปดูให้ครับ
อ๋อจ้ะ พี่ระวังตัวด้วยนะ
ครับผมงั้นพี่ไปก่อนนะ
จ้ะพี่
คุยกับเมียเสร็จชัยก็ถือไฟฉายเดินไปที่บ้านผู้ใหญ่ต้น รอนานไหมเพื่อน ไม่นานข้าก็เพิ่งกินข้าวเสร็จ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน
ครับพ่อ ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงสวนมะพร้าว อ้าวพี่สมก็มาด้วยหรือ
ผู้ใหญ่ชวนข้ามาด้วยนะสิ
ครับพี่งั้นก็รบกวนด้วยนะ
ได้เลยไม่มีปัญหา ผู้ใหญ่กับผู้ช่วยไปดูทางนั้นส่วนข้าจะไปทางนี้
ครับพ่อครับลุง แล้วทั้งสามคนก็เดินแยกกันสำรวจภายในสวนมะพร้าว ขณะที่ต้นกับชัยเดินดูสิ่งผิดปกติอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงมาจากต้นมะพร้าว เฮ้ยเสียงอะไรเพื่อน มะพร้าวร่วงหรือเปล่า เสียงแบบนี้ข้าว่าไม่น่าจะใช่มะพร้าวร่วงนะ แต่มันดังมาจากต้นมะพร้าวนะ ดังมาจากต้นไหน ต้นนั้น ไปดูไหม ไปสิ พูดจบทั้งสองก็เดินไปดูที่ต้นมะพร้าว พอมาดูก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรล่วงลงมา ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เจอดีแล้วมั้งเพื่อน เฮ้ยอย่าพูดสิไปไปไปหาลุงสมดีกว่า โอเคไปไป <laughs> เสียงใครผู้ช่วย ไม่รู้สิแต่เสียงแบบนี้ข้าว่ามันไม่น่าจะใช่เสียงคนนะรีบไปดีกว่า ไปไป
อ้าว เอ็งสองคนวิ่งหนีอะไรกันมา
ไม่รู้ครับลุงได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัวผมสองคนก็เลยรีบมาหาลุง
ข้าก็นึกว่าเอ็งสองคนเจอผี
ยังไม่เจอครับลุงแต่ผมคิดว่าเสียงที่ได้ยินต้องไม่ใช่คนแน่นอน
เอ็งสองคนดูนั่นสิ
เฮ้ยนั่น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 ผีนี่ลุง พผีผีผีจริงด้วย
เสียงที่ไอ้ขุนมันได้ยินทุกคืนก็น่าจะมาจากผีตนนี้แหละ
ต้องใช่แน่พ่อ จัดการมันเลยครับลุง
จัดการเลยไม่ได้หรอกมันยังไม่ได้ทำอะไรพวกเราต้องลองถามมันดูก่อนว่ามันเข้ามาอยู่ในสวนนี้ทำไม
ครับลุง
ตามมา
ครับพ่อครับลุง พวกมึงพากันมาที่นี่ทำไม
ก็เอ็งเข้ามาสร้างความรำคาญให้เจ้าของสวนเขาน่ะสิ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกมึง
มันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกข้าหรอกแต่เอ็งต้องออกไปจากสวนนี้
กูไม่ไปไหนกูจะอยู่ที่นี่ ดูท่ามันจะไม่ยอมง่ายๆนะลุง
ถ้างั้นก็จำเป็นต้องใช้คาถาจัดการมัน
จัดไปครับลุง แล้วลุงสมก็ท่องคาถาสั่งสอนผี
เหตุไฉนทำไมไม่ฟังกันถ้าที่หุนหันไม่ยอมหนีไป อยากลองดีแบบนี้ใช่หรือไม่อมเพียงเพียงออกไปถ้าเองไม่ยอมฟังสร้างความรำคาญเจ้าของสวนวุ่นวายยามหลับนอนไม่สบายเองจะทำไปเพื่ออีหยังจงหยุดเดี๋ยวนี้อย่ามีอีกคราวหลังโอมเพียงอีกครั้งเดี๋ยววิญญาณจะหลุดลอยเดี๋ยววิญญาณจะดับ สูญ
ร้อนร้อนร้อนเหลือเกิน
เป็นยังไงล่ะจะยอมไปจากที่นี่ไหม
ข้ายอมข้ายอมแต่ข้าไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนข้าไม่มีที่ไป
เอ็งเป็นผีเร่ร่อนใช่ไหม
ใช่แล้วข้าไม่มีญาติที่ไหน
แล้วเอ็งเป็นอะไรตาย
เมื่อหลายเดือนก่อนข้าผ่านมาแถวนี้ตอนนั้นข้ากำลังหิวพอดีกะว่าจะขโมยมะพร้าวกินสักลูกแต่ดันถูกมะพร้าวตกใส่หัวข้าก็เลยตาย
เอ็งนี่มันซวยจริงๆเดี๋ยวข้าจะส่งเอ็งไปอยู่ในภพภูมิแห่งใหม่นะ
ที่นั่นมีอะไรกินไหม
ข้าก็บอกเอ็งไม่ได้มันอยู่ที่ว่าตอนยังเป็นคนเอ็งได้ทำบุญไว้มากน้อยแค่ไหน
ข้าเคยกวาดลานวัดช่วยพระอยู่นะ
นั่นก็ถือว่าได้ทำบุญเอ็งพร้อมจะไปหรือยัง
ข้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมก็อยู่นิ่งๆแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคุณงามความดีที่เอ็งเคยสร้างไว้
ได้ครับ
อุอะสหนามานามีนามามีนามีไรจงไปจงไปที่ไหนที่ใดตามใจต้องการตามบุญตามกรรมที่เคยทำมาบาปบุญนั้นหนามีไม่เท่ากันบาปบุญนั้นหนามีไม่เท่ากันโอมเพียงโอมเพียงโอมเพียง มันน่าจะหมดปัญหาแล้วนะ
ลุงมั่นใจหรือเปล่าครับ
ข้าไม่มั่นใจหรอกต้องรอดูอีกสักสองสามคืนถ้ามันยังมีอะไรก็แปลว่าที่สวนนี้ยังคงมีวิญญาณเหลืออยู่
อ๋อครับลุง พ่อคิดว่าที่สวนนี้จะมีผีอยู่หลายตนหรือครับ
อันนี้ก็บอกไม่ได้เพราะพวกวิญญาณก็มักจะเร่ร่อนสัญจรไปทุกที่วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้อาจจะมีก็ได้
อ๋อครับพ่อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วทั้งสามคนก็เดินกลับไปที่กระท่อมของไอ้ขุน เจออะไรบ้างไหมผู้ใหญ่ เจอครับพี่ เจออะไรล่ะ เจอผีน่ะสิพี่เสียงที่พี่ได้ยินผีนั่นแหละเป็นตัวการ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเสียงที่พี่ได้ยินมาหลายคืนมันเป็นเสียงผี
เอ็งเข้าใจถูกแล้วไอ้ขุนแต่เอ็งไม่ต้องห่วงนะข้าจัดการมันแล้ว
ดีจังครับพี่สมผมจะได้นอนหลับเต็มอิ่มสักทีแล้วผีมันมาอยู่ที่สวนผมได้ยังไงครับพี่
ที่สวนนี้เคยมีคนตายไหมล่ะ
มีครับพี่แต่ก็หลายเดือนแล้วมันถูกมะพร้าวตกใส่หัวจนตายญาติก็ไม่มีด้วยผมเลยแจ้งตำรวจให้มาเอาศพไป
ผีที่พวกข้าเจอก็เป็นคนที่มาตายอยู่ในสวนนี่แหละเอ็งควรไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผีด้วยก็จะดีไม่แน่นะบางทีผีมันอาจจะมาเข้าฝันบอกหวยเอ็งก็ได้
ก็เข้าท่าดีนะพี่สมเดี๋ยวผมจะทำตามที่พี่บอก
ถ้าฝันดีก็ส่งข่าวข้าด้วยนะ
ได้ครับพี่ ผู้ใหญ่พี่ให้ค่าเสียเวลาหนึ่งพันบาทนะผู้ใหญ่ไปแบ่งกันเอาเอง โหมันเยอะไปนะพี่ โอ้ยไม่เยอะหรอกเอาไปเถอะไม่ต้องเกรงใจ ครับพี่ขอบคุณครับ งั้นพวกผมกลับก่อนนะพี่ โอเค ขอบคุณพี่สมขอบคุณผู้ใหญ่กับผู้ช่วยมากนะ
ไม่เป็นไร คนกันเอง
ครับพี่ ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปขอขอบคุณและสวัสดีครับ